นิชาเอาความสวยงามมาส่ง แล้วมาส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆ มาส่งพลังใจพลังบวกนะคะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆในทุกๆเส้นทาง วันนี้เห็นมาดูสิคะ สวยงามไหมคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ บรรยากาศดีไหมคะ ทุกๆคน แล้วก็ข้างหลังก็เยอะด้วยนะจะชอบแล้วแต่ใครจะมองนะคะ มุมมองแบบไหนก็สวยแบบนั้น ใครชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะคะนิชาพามาชมบรรยากาศพามาชมโลกสีน้ำตาล จะให้ทุกๆคนได้ดูค่ะนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะสวยมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ อยากจะให้ทุกๆคนได้เห็นแล้วก็ได้ดูนะคะ ดูสิคะสวยไหมคะ อุ้ยสวยมากๆเลยจริงๆนะคะนิชาก็ชอบมากๆเลยค่ะ บรรยากาศตรงนี้เห็นมาดูสิคะ สวยงามไหมคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ บรรยากาศดีไหมคะ ทุกๆคน แล้วก็ข้างหลังก็เยอะด้วยนะคะ อยู่ข้างในดงหญ้าที่ลายล้อม ดงหญ้าซึ่งเคยเป็นโลกสีเขียว แต่ตอนนี้มาอยู่ตรงกลางดงหญ้าที่กลายเป็นสีน้ำตาล เพราะเขาถึงอายุขัยของเขานะคะเพราะนะคะ ทุกเรื่องราวของชีวิตเดินก้าวต่อไป เหนื่อยให้พัก หนักให้วาง มีกำลังแล้วก็เดินต่อนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ติดตามมาโดยตลอดนะคะ จะให้ทุกๆคนได้ดูค่ะนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะสวยมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ อยากจะให้ทุกๆคนได้เห็นแล้วก็ได้ดูนะคะ ดูสิคะสวยไหมคะ เป็นแบบไม้กวาดเลยค่ะ แต่ว่าหญ้าแบบนี้เอาไปทำไม้กวาดไม่ได้นะคะ เป็นหญ้าที่แห้งแล้ว แต่บางคนเขาก็เอาไปทำแจกันประดับตกแต่ง แล้วก็เอามาถ่ายรูปนิชาเอาความสวยงามมาส่ง แล้วมาส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆ มาส่งพลังใจพลังบวกนะคะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆในทุกๆเส้นทาง วันนี้มีสีน้ำตาลเมื่อก่อนเป็นสีเขียวนะคะ เอาบรรยากาศทุ่งหญ้าอีกครั้งหนึ่งมาให้วันนี้ก็อาจจะสว่างกว่าวันก่อนนะคะ เพราะว่าวันก่อนรู้สึกว่าจะมืดไปหน่อยวันนี้ก็เลยค่ะแล้วก็เป็นหนึ่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ สวยไหมคะ อุ้ยสวยมากๆเลยจริงๆนะคะนิชาก็ชอบมากๆเลยค่ะ บรรยากาศตรงนี้เขาสวยมากนะคะนิชาก็นอนลงเลยค่ะก่อนหน้านี้นะคะ นอนลงไปเลยก็คงจะได้สระผมละค่ะคราวนี้ เอาความสวยงาม เอาความดูสิคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนิชาชอบมากๆเลยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมคะดูสิคะดูสิคะสวยไหมคะ สวยไหมสวยไหมนะคะพามาชมแล้วก็ มาส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนเช่นเดิม ใครเหนื่อยใครล้า ขอให้รู้ว่าอาจจะมีคนที่เหนื่อยกว่าคุณ อย่าท้อสวยจริงๆค่ะ อยากจะให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศสวยๆงามๆแบบนี้นะคะ สวยจริงๆนะคะ ทุกคนนิชาก็พามาชมค่ะ พามาชมบรรยากาศ ดูสิคะทุกๆคนนิชาพามาตรงบริเวณทุ่งหญ้าที่แต่ก่อนเคยเขียวขจีแต่ตอนนี้เขาแห้งแล้ว และเขาก็แห้ง จะให้ทุกๆคนได้ดูค่ะนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะสวยมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะอยากจะให้ทุกๆคนได้เห็นแล้วก็ได้ดูนะคะดูสิคะสวยไหมคะนี่อาจจะไม่ใช่วันของเราแต่พรุ่งนี้อาจจะเป็นวันของเราหรือวันต่อๆไปก้าวอีกหน่อยก้าวอีกนิดนะคะอย่าเพิ่งสิ้นหวังอย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งท้อแท้ในทุกแล้วก็เป็นหนึ่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ สวยไหมคะ ข้างหลังเยอะด้วยค่ะข้างหลังเยอะด้วยดูสิคะ โอ้โหสวยมากๆเลยนะคะสวยมากๆเลยค่ะทุกคนสวยมากๆจริงๆนะคะอย่าโดดเด่นเอาดอกไม้ที่เปรียบเหมือนกับสิ่งประดับตกแต่งไม้ประดับก็ว่าได้ไม่ใช่ดอกไม้นะคะเป็นดอกหญ้าเป็นกิ่งหญ้าแต่ว่าเขาสวยมากๆค่ะสวยจริงๆค่ะอยากจะให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศสวยๆงามๆแบบนี้นะคะสวยจริงๆนะคะทุกคนนิชาก็พามาชมค่ะพามาชมบรรยากาศ เป็นแบบไม้กวาดเลยค่ะแต่ว่าหญ้าแบบนี้เอาไปทำไม้กวาดไม่ได้นะคะเป็นหญ้าที่แห้งแล้วแต่บางคนเขาก็เอาไปทำแจกันประดับตกแต่งแล้วก็เอามาถ่ายรูปนะคะดูสิคะดูสิคะงดงามมากๆเลยค่ะนะคะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนพุ่มเหมือนป่าเล็กๆที่หนึ่งเลยนะคะทุกๆคนนิชาก็เลยอยากจะให้ทุกๆคนได้เขาสวยมากนะคะนิชาก็นอนลงเลยค่ะก่อนหน้านี้นะคะนอนลงไปเลยก็คงจะได้สระผมละค่ะคราวนี้เอาความสวยงามเอาความจะชอบแล้วแต่ใครจะมองนะคะมุมมองแบบไหนก็สวยแบบนั้นใครชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะคะนิชาพามาชมบรรยากาศพามาชมโลกโลกสีน้ำตาลทุกสิ่งในทุกเรื่องราว ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ ชอบแล้วแต่ใครจะมองนะคะมุมมองแบบไหนก็สวยแบบนั้นใครชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะคะนิชาพามาชมบรรยากาศพามาชมโลกโลกสีน้ำตาลมีสีน้ำตาลเมื่อก่อนเป็นสีเขียวนะคะเอาบรรยากาศทุ่งหญ้าอีกครั้งหนึ่งมาให้วันนี้ก็อาจจะสว่างกว่าวันก่อนนะคะเพราะว่าวันก่อนรู้สึกว่าจะมืดไปหน่อยวันนี้ก็เลยเห็นมาดูสิคะสวยงามไหมคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะนี่เห็นไหมคะบรรยากาศดีไหมคะทุกๆคนแล้วก็ข้างหลังก็เยอะด้วยนะ ดูสิคะทุกๆคนนิชาพามาตรงบริเวณทุ่งหญ้าที่แต่ก่อนเคยเขียวขจีแต่ตอนนี้เขาแห้งแล้วและเขาก็แห้ง เห็นนะคะดูสิคะดูสิคะงดงามมากๆเลยค่ะนะคะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนพุ่มเหมือนป่าเล็กๆที่หนึ่งเลยนะคะทุกๆคนนิชาก็เลยอยากจะให้ทุกๆคนได้มีสีน้ำตาลเมื่อก่อนเป็นสีเขียวนะคะเอาบรรยากาศทุ่งหญ้าอีกครั้งหนึ่งมาให้วันนี้ก็อาจจะสว่างกว่าวันก่อนนะคะเพราะว่าวันก่อนรู้สึกว่าจะมืดไปหน่อยวันนี้ก็เลยจะชอบแล้วแต่ใครจะมองนะคะมุมมองแบบไหนก็สวยแบบนั้นใครชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะคะนิชาพามาชมบรรยากาศพามาชมโลกโลกสีน้ำตาลจะให้ทุกๆคนได้ดูค่ะนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะสวยมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ อยากจะให้ทุกๆคนได้เห็นแล้วก็ได้ดูนะคะ ดูสิคะสวยไหมคะนะคะ ทุกเรื่องราวของชีวิตเดินก้าวต่อไปเหนื่อยให้พัก หนักให้วาง มีกำลังแล้วก็เดินต่อนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ติดตามมาโดยตลอดนะคะ ดูสิคะทุกๆคนดิชาพามาตรงบริเวณทุ่งหญ้าที่แต่ก่อนเคยเขียวขจีแต่ตอนนี้เขาแห้งแล้ว และเขาก็แห้ง นิชาเอาความสวยงามมาส่ง แล้วมาส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆ มาส่งพลังใจพลังบวกนะคะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆในทุกๆเส้นทาง วันนี้ เป็นแบบไม้กวาดเลยค่ะ แต่ว่าหญ้าแบบนี้เอาไปทำไม้กวาดไม่ได้นะคะ เป็นหญ้าที่แห้งแล้ว แต่บางคนเขาก็เอาไปทำแจกันประดับตกแต่ง แล้วก็เอามาถ่ายรูปอย่างนิชาทำนี่ไงคะ เห็นไหมคะทุกๆคน นี่เห็นไหมคะนิชาพามาชม ดอกหญ้าที่สวยๆนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมนะคะ เป็นทุ่งหญ้านิชาเอาความสวยงามมาส่ง แล้วมาส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆ มาส่งพลังใจพลังบวกนะคะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆในทุกๆเส้นทาง วันนี้จะชอบแล้วแต่ใครจะมองนะคะ มุมมองแบบไหนก็สวยแบบนั้น ใครชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะคะ นิชาพามาชมบรรยากาศ พามาชมโลกสีน้ำตาล อย่างนิชาทำนี่ไงคะ เห็นไหมคะทุกๆคน นี่เห็นไหมคะ นิชาพามาชม ดอกหญ้าที่สวยๆนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมนะคะ เป็นทุ่งหญ้า เป็นแบบไม้กวาดเลยค่ะ แต่ว่าหญ้าแบบนี้เอาไปทำไม้กวาดไม่ได้นะคะ เป็นหญ้าที่แห้งแล้ว แต่บางคนเขาก็เอาไปทำแจกันประดับตกแต่ง แล้วก็เอามาถ่ายรูปเขาสวยมากนะคะ นิชาก็นอนลงเลยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ นอนลงไปเลยก็คงจะได้สระผมละค่ะคราวนี้ เอาความสวยงาม เอาความ อุ้ยสวยมากๆเลยจริงๆนะคะ นิชาก็ชอบมากๆเลยค่ะ บรรยากาศตรงนี้แล้วก็เป็นหนึ่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ สวยไหมคะ ดูสิคะทุกๆคนนิชาพามาตรงบริเวณทุ่งหญ้าที่แต่ก่อนเคยเขียวขจีแต่ตอนนี้เขาแห้งแล้ว และเขาก็แห้ง เห็นมาดูสิคะ สวยงามไหมคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ บรรยากาศดีไหมคะ ทุกๆคน แล้วก็ข้างหลังก็เยอะด้วยนะคะ ข้างหลังเยอะด้วยค่ะ ข้างหลังเยอะด้วยดูสิคะ โอ้โหสวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ทุกคนสวยมากๆจริง ๆนะคะ อยากค่ำนะคะ พามาชมในทุ่งหญ้าที่พามาชมในทุ่งหญ้าที่อยากให้ทุกๆคนได้ดูค่ะนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะสวยมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ อยากจะให้ทุกๆคนได้เห็นแล้วก็ได้ดูนะคะ ดูสิคะสวยไหมคะมาซ่อมค่ะ เอาโลกสีน้ำตาลจากที่เคยเป็นสีเขียวมาให้ทุกๆท่านได้ชม อยากให้เห็นค่ะ ดูแล้วสวยไหมคะดิชาก็ว่าสวยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆ สวยงามมากๆนะคะ ดูสิคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยงามมากๆ อยากให้ทุกคนเห็นค่ะ โอ้โหนะคะ สวยจริงๆ สวยจริงๆค่ะ อยากจะให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศสวยๆงามๆแบบนี้นะคะ สวยจริงๆนะคะ ทุกคนนิชาก็พามาชมค่ะ พามาชมบรรยากาศค่ะ ข้างหลังเยอะด้วยค่ะ ข้างหลังเยอะด้วยดูสิคะ โอ้โห สวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ทุกคน สวยมากๆจริงๆนะคะ อยากทุกคนคะ อยากจะให้เห็นจังเลย อยากจะโอบกอดเอาไว้นี่ค่ะ โอบกอดเอาไว้โอบกอดเอาไว้นะคะ คันคายไหมไม่รู้ต้องรอดูเย็นนี้ค่ะ <laughs> สวยงามมากๆค่ะ ทุกๆคนเห็นไหมคะ สวยงามแล้วก็อยากที่จะให้ทุกๆคนได้ชมนะคะ ดูสิคะ <laughs> สวยงามเนาะนะคะ แล้วแต่ใครทุกสิ่งในทุกเรื่องราว ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ พามาชมแล้วก็มาส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนเช่นเดิม ใครเหนื่อยใครล้า ขอให้รู้ว่าอาจจะมีคนที่เหนื่อยกว่าคุณ อย่าท้อ <laughs> กลัวคันคายเหมือนกันค่ะ แต่ชอบมากๆเลย และอยากจะให้ทุกคนได้ดูนะคะนิชา เอามาให้ทุกๆคนได้ดูบรรยากาศสีน้ำตาลค่ะ ยามเย็นๆค่ะทุกคนคะอยากจะให้เห็นจังเลย อยากจะโอบกอดเอาไว้นี่ค่ะโอบกอดเอาไว้โอบกอดเอาไว้นะคะ คันคายไหมไม่รู้ต้องรอดูเย็นนี้ค่ะ <laughs> แล้วก็เป็นหนึ่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ สวยไหมคะสิ่งในทุกเรื่องราว ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ สวยไหมคะ